Happy birthday to you. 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 ติ๋งแหนด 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 ป้าบ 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 ไปบ่ ทิเบตราชา วัตถุมายา มาขอขึ้นเฝ้า ติ๋งแหนด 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 ป้าบ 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 ไปบ่ ทิเบตราชา วัตถุมายา มาขอขึ้นเฝ้า ติ๋งแหนด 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 ป้าบ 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 ไปบ่ ทิเบตราชา วัตถุมายา มาขอขึ้นเฝ้า ติ๋งแหนด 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 ขอบคุณค่ะ